ตำบักหุ่งสู่กิน ใส่พริก อันนี้พริกดิบนะครับ พริกบ่แห้ง พริกหยาบ เพื่อสิแหลกให้เด้ ตำพริกเริ่มจะแดงแล้วนะครับ ใส่พริกแห้ง ชูรส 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 ผงนัวหัวลูกนะครับ นะ จักหน่อยหนึ่ง ก็สิใส่ปลาแดก อันนี้แซ่บ จัก 2 ช้อนนะครับพี่น้อง เอาสองยี่ห้อรวมผสมกัน แล้วก็สิใส่มะเขือเทศนะครับ เคี่ยวๆ หั่นไว้แล้วนะครับ แล้วบักนาวพี่น้อง นาว นาวใส่จักสองสามเปียง มักส้มพี่น้อง มักส้ม โอเค โอเค แล้วเราใส่บักหุ่งนะครับ บักหุ่งที่เราฝานไว้แล้วนะครับ ใส่หน่อยหนึ่ง บักหุ่ง เดี๋ยวเครื่องมันสิบ่เข้ากันปานใด จากนั้นก็สิใส่ โอ้ เส้นเละแล้วครับพี่น้อง ตำใส่เส้นมาม่านำนะครับ เส้นมุ่น เส้นอืดแล้ว ถิ่มไว้โดนแล้ว เป็นจั่งใดบัดนี้ เข้ากันบ่ ชิมมาก่อนครับ นั่นละ เราเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวได้บัดนี้ ตัวลาย ตัวลาย นี่เนาะครับพี่น้อง แล้วๆ หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะครับ เป็นตาแซ่บบ่ ไป เฮาไปกินนำกันเนาะครับ บัดนี้ไปเลย ครับพี่น้อง มาแล้วเด้อ แล้วๆ พี่น้องมาบัดนี้ครับ นี่เห็นบ่ ตำมาม่า ตำบักหุ่ง ใส่มาม่านำเนาะครับเนาะ น้อง ผักก็สิมีผักไส่ มะระขี้นกนะครับ งูเหี่ยว งูเหี่ยวป่องแป่งนะครับ ผักคะเนาะ แต่แนวมักๆ สุดยอด เส้นมาม่า บางอย่างหลายอืดเลยครับ เนาะ มื้อนี้ฮ้อนๆ ครับ แดดฮ้อนคักฮ้อนแน่มื้อนี้ เหนียวหนึบ ใส่มาม่าแบบอัน มาม่ายำๆ อันห่อน้อยๆ ไหมครับ เฮ้ย เขาเจ้ากินเล่นเนาะ งูเหงา เก็บแบบสดๆ ในสวน กรอบ พี่น้อง ผักขา ผักขาได้บ่กี่ยอด เก็บดูโพดแหม เก็บบ่ทัน <laughs> เก็บบ่ทันเขาเจ้า มันมาเก็บก่อน ระหว่างในสวนเจ้าของนะครับ มีอันไทบ้านเพิ่นมาขอ เพื่อนบ้านซี้แหม มันน่ากินเนาะ เอามาดิบน้ำแข็ง เก็บไว้ 2 มื้อมันเลยเป็นเหี่ยวๆ ไหมครับ กินไปกินมาเผ็ดพี่น้อง <laughs> ตอนนี้คือบ่เผ็ดเนาะ หมูเหนียวเคี่ยวกับปอม กินแล้วก็สิได้ไปย่างไก่ต่อพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายตอนย่างให้เบิ่งพี่น้อง มันสู้กับอันควันแฮง ทั้งแดด ทั้งร้อน ทั้งควัน ตำเองแซ่บเอง ผักคะแซ่บแต่ว่ากลิ่นแฮง ป่องแป่งแซ่บ มาพี่น้อง กินไปกินมาอีก แฮ่งกินแฮ่งเผ็ดบัดนี้ เฮาใส่อันพริกแห้งพี่น้อง พริกแห้งก็สิแบบมีความเผ็ดแหน่ แดดฮ้อนคัก ท้องฮ้องโกกกากเลยพี่น้อง มันเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนพี่น้องเอ้ย เผ็ดแฮงฮ้อน เหี่ยแตก เหี่ยแตก ย้อยคางย้อยหยัง บักงูเงี้ยวสมซื่อพี่น้องเนาะ คือจั่งงูอีหลี เป็นผิวเผินคืองูเลย เผ็ดแฮง กินไปเลยพี่น้องคนเดียว บางไงหนึ่ง เริ่มจนเบิดแล้วพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บนะครับ จั่งใดก็ฝากรับชม ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ